กราบสวัสดีสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Mount and Blade Bannerlord ภาค สอง ซีซั่น สอง part พิเศษกันนั่นเองนะครับผม ทำไม part นี้ถึงเป็น part พิเศษ ผมคิดว่า part เนี้ยผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะเข้าร่วมในฝ่ายของมองโกเลียนั่นเอง ผมก็เลยคิดว่าเราจะจีบในส่วนของฝ่ายมองโกเลียเนี่ยแหละ เพื่อจะทำการกระชับความสัมพันธ์กับตระกูลในส่วนของมองโกเลียนั่นเองนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้น part นี้จะเป็น part สั้นๆเนี่ยแหละ ผมก็เล็งเป้าแล้วนะครับ ตั้งเป้าไว้แล้วว่าผมจะจีบใคร ผมก็เล็งไว้เลยครับ ว่าจะจีบไอ้หนุ่มคนนี้แหละ ผมมันชื่อว่าอีเซอร์ครับผม หรือว่าตอนตอนแรกที่ผมเจอมันผมอ่านว่าอีซัว <laughs> ตกใจจัดเลยเอ้ย มีคนชื่อนี้ในเกมด้วยวะ โอเค ผมเรียกว่าอีเซอร์แล้วกันจะได้สุภาพหน่อยนะครับผม ก็คุยกับมันเลย โอเค ผมก็ทำการเช็คเรียบร้อยนะครับผม ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะขอใครแบบแต่งงานจะคุยอะไรอย่างเงี้ย ต้องเช็คเรื่อง Family ครับผม โอเค พ่อมันไอ้นี้แม่มันใช่ไหมชื่อเมซุย พ่อมันชื่อเบคิวเบไกอะไรก็ว่ากันไปนะผม ไอ้นี่มีน้องชายมีน้องสาว อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันยังไม่ได้แต่งงานกับใครใช่ไหม เราก็สามารถคุยได้ครับผม ก็ทำการจีบมันเลย ผมจีบมันล่วงหน้านะครับ แล้วก็ตอบถูกแล้ว แล้วผมก็จะมาคุยเพื่อทำการเอามันเป็นผัวให้ได้ เพราะฉะนั้นก็คุยไปครับ คุยเรื่องอนาคตของเราหน่อยไหมจ๊ะที่รัก เออ เออ ฉันคิดว่าฉันขอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยนะ <laughs> ไอ้ดีแม่ง โอเค เราจะต้องทำการตอบให้ถูกในส่วนของสองข้อนะครับผม ถ้าใครตอบผิดผมแนะนำให้โหลด save เลยทันทีนะครับผม เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มาอยู่แล้วอะมันมีให้ตอบให้สองข้อเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็วัดดวงวัดใจ บางคนเนี่ย มันต้องตอบถึงสามข้อเลย ผม อ่า ใช่ไหม บางทีมันก็สี่ข้อนะผม แล้วแต่ว่าตัวไหนมันจะมีความยากความเก่งอะไรของมันน่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ความหยิ่งยโสอ่ะ ยิ่งมันมีอำนาจเยอะมันก็จะยิ่งจีบยากอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเจอมานะ โอเค เรามีโอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องตอบถูกนะผม มีสองข้อ เพราะฉะนั้น ข้อสองจ้า ถ้าอย่างเงี้ยคือไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมลองตอบโชว์ให้ดูเลย มันไม่ยอมแล้ว อย่างเงี้ย มันให้ตอบแค่สองข้อเท่านั้น มันบอกว่าฉันไม่สามารถแต่งงานได้ ถ้าอย่างเงี้ยคือเราจะไม่สามารถ เขาเรียกว่าไงนะ คุยกับมันเพื่อขอแต่งงานได้ไปจนไปจนตลอดจบเกมซีซั่นนี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นโหลดจ้ะ ถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลาก็โหลดซะ เพื่อไม่อยากที่จะหาสามีหรือว่าหาภรรยาใหม่เนี่ยก็โหลดซะ ง่ายที่สุด เอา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 กระตุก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 เอ้ยควันขึ้นควันขึ้นไม่ใช่ครับล้อเล่น <laughs> ตอนโหลดเกมของเกมนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะออกแนวแบบเสียงกระตุกกระตุกหน่อย มันไม่รู้เป็นที่คอมหรือเป็นที่อะไรนะ แต่ผมดูหลาย channel มันก็เป็นเหมือนกันหมดอะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งคอมดีๆหรืออะไร โอเค อีเซอร์ปาร์ตี้ เอ้ยอีเซอร์ปาร์ตี้ต้องออกเสียงดีนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นอีชัวได้ มาเลยที่เจอแกอีกแล้ววันเนี้ย โอเคคุยเรื่องอนาคตหน่อยไหมเออฉันไม่ต้องการที่คิดเรื่องนี้โอ้ยเออต้องยอมต้องยอมเออยอมซะ มาเป็นผัวซะดีๆ โอเค ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สวดมนต์ท่องภาวนาให้มันยอม ได้เออเออจากนั้นคอยอ่านดีๆครับผม มันบอกว่ายินดีที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับผม ก็ โอเค มันตอบตกลงแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะครับสำคัญมากๆต้องจำไว้ให้ดีๆเลย มันบอกว่าให้ไปคุยกับหัวหน้าตระกูลที่มีชื่อว่าเมซุยนะครับผมให้เราคลิกไปที่ชื่อของอีเซอร์เนี่ยแหละ จากนั้นดูครับอ่าเมซุยเป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นหัวหน้าตระกูล เราก็ทำการ กดเข้าไปเลยครับแล้วก็มาดูที่ทางด้านขวาบนสุดนะครับผม อ่ามันอยู่ที่อาซาริก ก็ track ไปครับเดี๋ยวเราก็เจอมันมันน่าจะเป็นนักรบด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วหัวหน้าตระกูลเนี่ยมันจะส่งทหารออกมาเดินเพ่นพ่านเพื่อทำการกำราบศัตรู ผมว่าควรจะเจอกับมันเร็วๆนี้แหละแต่ถ้ามันไม่อยู่ในเมืองมันจะหายากหน่อยดิ ไม่รู้ว่าผมจะโชคดีขนาดนั้นไหม ก็ทำการเดินหาเลยครับ ตอนนี้มันก็ตีกับพวกเอ็มพายม่วงอยู่นะก็ปล่อยมันไปผมยังไม่เข้าร่วมฝ่ายมันตอนนี้ เพราะผมยังไม่พร้อมครับทั้งด้านทหารทั้งด้านอะไร โอ้ โอ้ เมซุย โอ้แม่สามีคะ คุณแม่สามีคะ หนูขอผัวหน่อยค่ะ โอเค ฉันไม่เคยเห็นหน้าแกมาก่อนอ้าวชิบหายแล้ว นี่หนูจีบลูกชายคุณแม่อยู่นะคะ โอเค เอมฉันเออก็แนะนำตัวไหมครับว่าไม่มีอะไร เอาเมื่อกี้มันมีเรื่องสัญลักษณ์ของ quest หลักด้วยใช่ไหมอ่ะผมคุยไปเลย จะได้ไม่ต้องมาคุยอีกนะครับ โอเคได้ละ จากนั้นก็ อ่า discuss นะครับผม อ่าขั้นตอนสุดท้ายของการขอแต่งงานไม่ใช่ละ ถูกถูกกันวะเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอาใหม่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  นี่ ขั้นตอนสุดท้ายของการขอแต่งงานของอีเซอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเตรียมเงินไว้ ห้าพัน บวกนะครับผม เพราะว่าบางตัวเนี่ยถ้าเป็นแบบตระกูลใหญ่ๆแบบตระกูลที่มีแบบ เขาเรียกว่านะ สู้เก่งๆครอบครัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีชื่อเสียงที่ดีเนี่ยมันจะแพงครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของอีเซอร์เนี่ยมันถูกมากประมาณ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ผมว่ามันก็แพงแล้วนะสำหรับคนที่เล่นต้นเกมนั่นเองนะครับ แต่หลังๆค่าเงินไม่มีปัญหาเลย ล้นฟ้าถ้ามีเมือง มีเก็บภาษีจากประชาชนอะไรประมาณนี้ ก็เตรียมเงินไว้สัก ห้าพันแหละ ห้าพันบวก บางตัวก็ใช้ หกพัน บางตัวก็ใช้ เจ็ดพัน อ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็จ่ายไปเลย ราคาค่าตัวของสามี สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับผม แต่ว่าที่ผมไม่รู้ก็คือเราจะไปอยู่ในส่วนของแม่สามีหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในส่วนของฝ่ายมองโกนะครับ แสดงว่า แสดงว่า มันเนี่ย เข้ามาอยู่ในตระกูลเรานั่นเองนะครับผม โอ้ เหมือนกับว่าเราเป็นหัวหน้าตระกูล เราไปสู่ขอมัน ไปสู่ขอผู้ชายแล้วผู้ชายสามารถเข้ามาในตระกูลเราได้ <laughs> มันรู้สึกแปลกๆนะ แทนที่เราจะแบบแต่งงานแล้วไปใช้นามสกุลของผู้ชาย เออช่างมันครับ อืม ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็แต่งงานเรียบร้อยแล้ว ก็รอในเรื่องของการมีลูกเลยดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น part นี้ก็เป็น part สั้นๆนะครับ ไม่ถึงสิบนาที ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เพื่อเชื่อมเหตุการณ์เรื่องราวในซีซั่นสองนั่นเอง ใน part ที่สองนะครับผม อ่า มา เป็น part พิเศษแล้วกันในการเข้าร่วม ไม่ใช่เข้าร่วมสิ ในการขอแต่งงานกับ ในส่วนของฝ่ายมองโกเลียนั่นเองนะผม เพื่อบวกความสัมพันธ์นั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน part หน้า ก็ผมจะทำคลิปนะครับ อัพทุกวัน ก็สามารถติดตามกันได้นะครับผม ผมจะอัพก็คือจะแบ่งเวลาแหละ ผมไม่ได้อัพมั่วซั่วแล้ว ผมจะอัพทุกวันเป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับผม โอเค เสาร์อาทิตย์อาจหยุดนะ อาจจะไม่อัพลง แต่ผมคิดว่าผมถ้ามีเวลาผมก็จะอัพทุกวันเลย โอเค ตามนั้นครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า